เธอแตกนายเธอแปลกไป
กระท่อมและนา
ไอ้กูก็โดนอีกแล้วไอ้กูไม่พูดดีกว่าไอ้ปิดไมค์แม่ง
จะจำไว้ตลอดไป และทิ้งกัน เขาถึงได้บอกไง จากวันนี้จะสะทุน เราและนาย
อะไรมึง
เย็ดตูดเอิร์ธตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
เอิร์ธเอิร์ธมึงทำอย่างนี้เพื่ออะไรวะ
เออขอโทษครับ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 
เออมันน่าจะโดนต่อยเนาะ
ใช่ครับน้อง
ครับน้อง
แค่นั้นมึงมา
ก็แบบโดนเตะเยอะแล้วอยากโดนต่อยสักบาทอะครับน้องอยากโดนช็อตเกง
จัดไปครับ
<chuckles> ไม่ต้องต่อย
อยากโดนต่อยเช่นนี้มึงเตะ
คือเราไม่ต้องต่อยอ่ะ เตะมันออกไปเลยอ่ะโคตรง่าย
ย้ายก็ได้ครับไม่เป็นไร ย้ายก็
เท่อะไรอ่ะ
ไอสัตว์แม่งเต็งไม่ตรงคำถาม
เอ้เหี้ยแบบแม่งเท่ว่ะ
เหลืออะไรอีกวะเหลือปิดไมค์อ่ะ
เอ้ยอืม
ปิดไมค์ปิดลำโพงปิดหูฟังปิดทุกอย่าง
ปิดลำโพงอย่างเดียวได้ป่ะ
ไม่ปิดไมค์ปิดหูฟังเนี่ยทำ
ก็อยากลองโดนปิดมาเอ้ยปิดลำโพงอย่างเดียวอะ
เอ๊ะปิดทำควยลำโพง
มันทำไม่ได้เอิร์ธมันทำไม่ได้มึงต้องเข้าใจ
อ้าวตอนนั้นมิวสิกแม่งยังกวนตีนกูเลยแม่งปิดลำโพงอย่างเดียว
มันมีแค่ปิดไมค์ปิดหูฟัง แล้วคนอย่างเอิร์ธอ่ะ มันก็สมควรจะโดนปิดอย่างเลยเว้ยปิดทั้งหูฟังทั้งไมค์
อ้าว อ้าวอ่ะ
โอเค
ผมไม่ปิด
อาถุยอาถุย
ผมไม่ปิดครับ
แม่งหนีกูหมดเลย
ผมย้ายหนีแม่งเลย
ให้เอิร์ธก็ตามมาเนี่ยนะ
จากวันนี้เดี๋ยวแม่งติดปิดกูแล้วก็ปิดไม่ให้กูเข้าอีกเชื่อไหม
อาถุยอาถุย
จากวันนี้จะมีเรา และนาย
ก็เป็น